บ่ฮู้ว่าชาติที่แล้วญ้อนเหตุผลหยัง ความผิดหวังมันจั่งเลือกอ้ายเจ็บปวดร้าว ทุกข์ยากหาย ให้อ้ายตายแบบบ่มี เฮ็ดหยังอยู่ครับ
อ่า นั่งเว้ากับ เอฟ ซี อยู่ค่ะ
เป็นจั่งซั้น
เป็นจั่งซี้ค่ะ ทางนั้นหนาวอยู่บ่คะ ทางนี้ร้อนร้อน
หนาวกายไม่เท่าไรแต่เหงาใจคิดถึงเธอ เอ้า ยิ้มเฮ็ดหยัง บ่เคยยิ้มบ่
เอ้า ยิ้มก็บ่ได้บ่ค่ะ
อ้อ สิมากินส้มแข่งกันบ่
เอ้า สิบ่ได้กินส้มเดะค่ะนี่ หนูมีอยู่นี่นี่
ปาน
เอาบ่ได้กินส้มอีหลีค่ะ หนู อันนี้เดะหนู หนูเตรียมมานั่งกินโดยเฉพาะเดะนี่ค่ะ
อืม อ๋อ อ้ายก็เตรียมมานั่งกินคือกัน
เอาบ่ค่ะ
เห็นบ่ บ่ได้นัดกันเนี่ย กันเดะนี่เรา
อิหยังคะ โอ้ แม่ หนูอะเตรียมมากินอยู่แล้ว
อ๋อ อ้ายก็เตรียมมากินคือกัน ผมบอกเข้าใจใจตรงกันไง
แม่นบ่แม่นค่ะ กินแก้เขินว่าอีหล่า <laughs> บ่ได้แก้เขินค่ะ โอ้ ไผว่าหนูเขินเนาะ เตรียมหวีมาอยู่เด้อค่ะ <laughs> บ่ได้เขินค่ะ บ่ได้เขิน โอ้
อืม แซ่บ โอ้ ร้อนว่ะ
เนี่ย ดูให้เบิ่งค่ะ เดี๋ยวหนูให้เบิ่ง มันบ่แม่นหมากละมุดเด้อค่ะ เป็นหมาก หมากปราง นี่ค่ะ อุ๊ย ๆ ๆ
น้องอยู่ไกลครับ น้องอยู่ไกล ถ้าแม่น ถ้าแม่นว่าดึง อั่น มือทะลุไปนี่ ผมเอามือทะลุไปกล้องนั้นแล้วก็ดึงเข้ามาพี้เลยเดะนี่
สวัสดีค่ะทุกทุกคน กินข้าวแลงแล้วยังคะ
ไปก่อนเขตกินอ้างโพดอยากนำว่าซั้น โอ๊ย แซ่บเดะบักม่วงส้มผมไปซื้อมาแต่ตลาด